แคมเช็คอินเช็คเอาท์ด้วย ไปเลี้ยงไป ให้แคมขยับรับ เบิ้ล เดียวเบิ้ล โอเค แคมเลี้ยงมา ตรงนี้ก็เลี้ยงต่อมาเลย เร็วลีโอเลี้ยงเร็วกว่านี้ ตรงนี้เลี้ยงมานะ เบิ้ล เดี๋ยวอย่าถอยวิ่งเข้าหา ไอเดียวให้ลีโอขึ้น เบิ้ล ไม่ค่อนตีตะปูนะ เยี่ยม แม็กเลี้ยงกลับมา เอาคนต่อไปต้าเร็วเลี้ยงก็เร็ว พวกนี้ไงบอล บอลตั้งบอลมันใช้ได้กี่ลูกนี่ เร็วเร็วต้า ให้ เอา ลงน้ำแล้วหายเหนื่อยแล้วไปซ้อมต่อ ไปวิ่งต่อ
ผมรู้ว่าครูก็ร้อนเหมือนกันครับ
ไอคนกินก็กินไปไอคนเล่นก็เล่นไป